Hello Family Gang ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ไบเทคบางนานะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้จะมาเที่ยวดูงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์ 2023 ครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาดูเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่ของเรากันนะคะ
ใช่
ใช่ครับบอกเลยนะครับว่าบ้านเราเนี่ยก็ยังเหลือห้องน้องกับห้องพ่อแล้วก็อีกต่างๆอีก
ใช่
หลายๆห้อง
มากมายนะครับ
วันนี้ตั้งใจก็จะมาดูแบบว่าหลายๆร้านนะจะแบบว่าหา contact แต่ละร้านเราชอบร้านไหนเราจะขอเบอร์โทรไว้นะครับเราติดต่อไปหลัง ถ้าไหนชิ้นเล็กเราซื้อไปได้เราซื้อไปเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับทุกคนเดี๋ยวดูกันนะครับว่าวันนี้บ้านเราเนี่ยจะซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรติดไปเพื่อตกแต่งกับบ้านใหม่ของเราบ้างนะครับทุกคน
ใช่
โอเคค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะทุกคน
แต่ว่าถ้าเกิดยังเหมือนเดิมใครเข้ามาก็แบบเฟอร์นิเจอร์แบบรีวิวให้อย่างดี
ค่ะ
ใครครับทุกคนงั้นเราเข้าไปดูในงานเลยดีกว่านะครับทุกคน
ไปเลย
ดูนะครับเราจะได้กลับบ้านไป ตอนนี้นะครับแล้วก็เข้ามาจากทางหน้าประตูก็มาเจอกับโคมไฟที่ เขาเรียกว่าสวยมากครับ อันนี้แม่ก็บอกว่าชอบเหมือนกันอันนี้สวยอันนี้สวย ใช่ไหม ใช่มันดูแบบว่าเล็กกระทัดรัดหน้าตาแล้วก็อันนี้นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้นุ่ม ก็ชอบไหนก็ชอบไหน
ตั้งแต่เดินมานะคะทุกคนแบบทุกอย่างอลังการมากแบบอลังการงานสร้างแบบไม่เคยเห็นมาก่อนทุกคน
แต่ตอนนี้แม่กำลังจะดูแบบพวกโซฟาก่อนแม่สนใจเรื่องโซฟานะเพราะว่าเรายังไม่มีโซฟาทำไงดีอะทำไงดีนะอ๋อสปอนเซอร์คนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยสิครับรออะไรครับเนี่ยแต่เราลองไปถามคุณพ่อบ้างไหมครับว่าคุณพ่อเขาสนใจอะไรคุณพ่อครับ คุณพ่อสนใจอะไรครับ
ก็สนใจว่าที่บ้านเราควรจะเปลี่ยนหรือจะควรจะไปต่อ <laughs> โอ้ยมาเห็นที่นี่คือแบบว่าคือแบบเราเจอกันช้าไป
เนาะใช่ไหม คือ ฮะ
แต่ราคาเขาก็ก็ตามงานเลยนะ
เฮ้ยแต่โฟกัสว่าแบบว่าที่เนี่ยเขาก็มีความแบบอลังการอยู่นะหมายถึงแบบไฟอะค่ะทุกคนมีให้เลือกหลายแบบมาก
อืม
มันก็สมนะฮะที่บอกว่ามันงานรวมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะก็รวมจริงๆนะ
อ๋อ ใช่ ค่ะ ทุกคนคะนี่บอกเลยนะคะแค่เข้ามาแค่โซนแรกนะคะทุกคนก็สวยขนาดนี้นะคะแล้วเราจะมาดูกันว่าโซนอื่นเนี่ยจะสวยขนาดไหนพูดอะไรอะ <chuckles>
น่าจะอีกนานหน่อยนะแต่อย่างเช่นตรงนี้นี่ไอ้พ่อพามาดูอะไรอะ
นี่ทุกคน โอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน
คือพ่อบอกว่าห้องผมมาเต็มแล้วแต่ถ้าเกิดใจเรายังไม่เต็มยังอยากได้อยู่มันก็จะไม่เต็มใช่ไหมครับทุกคนงั้นผมจะติดไว้ตรงเพดานผมอะอุ้ยเพดานผมอะทุกคน
ทุกคนโฟกัสชอบเตียงมากทุกคนดูลักษณะเตียงสิคะเหมือนขนมปังเลยอะ
เอาอันนี้เลย ดีไหมครับ
ดูราคาสิ ราคาหนึ่ง
โอ้
490,000
400,000เองครับทุกคน
โอ้เองเหรอ
เศรษฐีดูไบอย่างพวกเราชิวๆอยู่แล้ว
โอ้ยอะไรอะ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ แต่สวยมากเลยนะอุ้ย
ทุกคนเตียงน่านอนมากค่ะตรงนี้
อ๋อนี่ก็จะเอาไฟอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
เวลานอนก็คือแบบดูอันนี้ไป
นั่นโฟกัสขออนุญาตนั่งบนนี้หน่อยนะคะ
เฮ้ยอย่านั่ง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 
เอ้ยเฮ้ยเขาบอกลองได้
เอาลองได้เหรอ
ลองได้
ลองขอ นุ่มนะอุ้ย นุ่ม
อุ้ยทุกคนคะแต่เข้ามาในนี้ก็คือแบบดูแบบสว่างมากเลยนะคะ
ถ้าเกิดบ้านเราเอาแบบไฟอย่างนี้หมดเลย
อ๋อไว้ในห้องนอนอย่างเงี้ยเหรอโฟกัสว่าน่าจะแบบ
เออ
แสบตาน่าดูเลยนะเอ้ยแต่สวย
อะไรนะครับ
ถ้าเอาหมดนี่ค่าไฟน่าจะเดือนหลายแสนนะ
น่าจะไม่ได้แสนนะน่าจะหลักล้านนะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
โอเคครับอันนี้คลิปนี้บอกไว้ก่อนนะครับยาว5ชั่วโมงดูกันแบบจุกๆไปเลยนะครับทุกคนแบบดูอะ
ทุกคน โฟกัสไม่เห็นตรงไฟโต๊ะกินข้าวปะ
โอ้
ทุกคนดูนี่
อลังการจัดโอ้ย
โอเคอุ้ยก็สวยเหมือนกันนะทุกคน
นี่แค่โซนแรกนะครับเราก็ยังดูไม่อิ่มเลยนะครับนี่ยังดูเขาเรียกว่ายังดูไม่หมดนะเพราะว่าในงานวันนี้ก็กว้างอยู่นะเขาบอกว่ามันจะมีอีกทีช่วงกันยานะ
ใช่ ใช่ค่ะถ้าใครใช่
เดี๋ยวเราค่อยบอกอีกทีท้ายคลิปแล้วกันนะเผื่อใครแบบมาไม่ทันอะไรอย่างนี้อันนี้โคมไฟอะไรครับอันนี้
โอเค ใช่ค่ะ อ๋อ อันนี้ไม่น่าใช่โคมไฟนะคะ
โอเค ขอบคุณครับเมื่อกี้เราก็เจอกับน้องแฟนคลับของเรานะครับ
ใช่ค่ะทุกคนนี่ทุกคนโฟกัสบอกเลยค่ะโฟกัสสนใจโซนนี้มาก
โต๊ะไหน
นะโซนนี้เลยค่ะ
อ๋อโต๊ะกินข้าวโต๊ะกินข้าวตามน้องไปก่อนตามน้องไปก่อน ใช่
ใช่ที่โฟกัสสนใจนะคะทุกคนไปตรงนี้เลยนะคะเป็นข้อความแล้วก็เปิดไฟได้ด้วย
ตรงนี้เหรอ
ทุกคนด
ก็เป็นชื่อช่องเราก็ดีนะเฟี้ยวดีน่ารัก
ู ใช่ค่ะก็แบบนั่งกินข้าวไปแบบชื่อช่องร้อนไป
โอ้
perfect นะทุกคนแล้วก็
ภูมิใจภูมิใจ
โอ้ยทุกคนคะที่นี่โต๊ะกินข้าวมีให้เลือกแบบเยอะมาก
นี่ครับ อันนี้คือออกแบบจากเบลเยียมไม่บ่มมั่ว
ใช่ ก็จะแบบแนวแบบเรียบๆอะไรเงี้ยแล้วก็นี่ค่ะทุกคนมีเค้กด้วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ของเขาอันนี้ของเขา
อ๋ออันนี้ก็จะอารมณ์แบบว่าแบบเหมือนโต๊ะจีนนะทุกคนครับหมุนๆอ่ะ
ใช่มันจะสามารถหมุนได้ไงเผื่อใครอยากได้กินอันไหนก็เลือกได้เลยนะทุกคนครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโอเคแล้วก็
อันนี้พ่อกับแม่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเดินไปทางไหนดีซึ่งระหว่างที่พ่อกับแม่ตัดสินใจเราก็จะพูดไปด้วยนะครับว่าเราจะดูอะไรดี
ถามเลยนะคะตั้งแต่เดินมาเนี่ยแม่คิดว่าแม่ชอบโซนไหนมากที่สุดคะ
แม่เหรอ
เราเพิ่งมาเดินเอง
แม่ยังไม่รู้เลย
เป้าหมายแม่ดีกว่าเป้าหมายแม่คืออะไรครับ
อ่ะนั่นสิคะ
แม่คือโซฟา
โซฟา
โซฟาโอเค
อ๋อคือตั้งใจมาดูโซฟาใช่ไหมคะ
เพราะว่าโซฟาเรายังไม่ได้เลยโต๊ะกินข้าวเราได้
โซฟาโอ้
อ๋ออุ๊ยทุกคนคะคือเข้ามาในงานแล้วก็คือ
แล้ว ข้างๆอ่ะ
มีของเยอะไปหมดเลยนี่ทุกคนคะอันนี้จะเป็นโซฟานะคะแต่อันนี้จะเป็นโซฟาแบบหนัง นะก็อุ๊ยหนังเขาแบบดีมากเลยทุกคน
เราจะไม่นั่งเยอะนะครับเราเกรงใจเขาด้วยนะครับทุกคนครับ
อ๋อหนังแท้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนนี่ทุกคน ดูเหมือนอันนี้นะคะจะสามารถ ปรับเบาะนะคะให้ตรงเนี้ยขึ้นมาได้ด้วยนะ
โอ้ยมันฟีลแบบ เก้าอี้โรงหนังเลย
ใช่
โอ้ย
อุ้ยเอาไหมเอาไหม <laughs>
เดี๋ยวเราจะทำโรงหนังนะครับทุกคนเดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะเราจะทำแบบโรงหนังขึ้นมา สักโรงหนึ่งแล้วก็ฉายหนัง เป็นช่องเราม้วนฟิล์มเป็นช่องเรา
ด้วยช่องเรา
เดี๋ยวช่องเรา
งั้นเราไปกันดีกว่าค่ะทุกคน
บอกเลยนะครับว่าที่นี่เราจะเรียกว่าเก้าอี้ไม่ได้นะครับโฟกัสรู้ไหมทำไมอ่ะมันมีหลายอันไงฟิล์มว่ามีเป็นร้อยต้องเรียกว่าร้อยอี้ ถ้าเก้าอี้จะมีอยู่9ตัวเก็ตปะ โอเคงั้นเรา
โอเคค่ะร้อยอี้นะคะ
เฮ้ย นี่ อันนี้ดูแบบเหมือนเราแบบไปนั่งแบบกินจิบบาร์อะไรประมาณพวกนี้เลยสวยมาก
ใช่ อะ
แม่ก็เลือกสั่งมาแล้วนะบางส่วนตอนนี้อาจจะหาแบบอันที่เรายังไม่ได้สั่งแล้วก็มาเลือกเอาเองกับตา
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้แม่อยากได้เก้าอี้ที่มันสูงๆใช่ไหมคะแบบเอาไว้นั่งแบบตรงเขาเรียกว่าตรงที่เตรียมอาหาร
อ๋อเหมือนบาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่น่าเสียดายไม่มีสีที่เราแบบว่าเล็งไว้อะ
ไม่มีเลยนะ
สีอยากได้สีแบบสีไม่น้ำเงิน
อ๋อ
อะไรนะ
ค่ะแต่ว่าไม่อยากได้สีดำ
อืม ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการมาเดินงานครั้งนี้มันเป็นแผล แบบเขาเรียกว่าดาบสองคมเพราะว่าการที่เราเลือกด้วยตาตัวเองเนี่ยมันจะดีกว่าเราสามารถจับสัมผัสได้แต่พอเราสั่งมาเนี่ย แล้วพอเราสั่งมาปุ๊บมันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างใช่ไหมแต่ส่วนมากก็ตรงแหละแต่แบบว่าพอเรามาเจออันที่เราอยากได้อันที่เราเล็งไว้อะแต่เราพอเราสั่งมาไม่มีอะแต่เรามาเจอที่งานเนี้ยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ได้เห็นเออ
โอเคแม่ก็ได้เห็นแม่ไม่ได้เจ็บอะไรนะครับแม่บอกชิวๆนะครับ
ก็ได้เห็น
ยังไม่เจ็บเพราะแม่ไม่สั่ง
แม่ยังไม่เจ็บ พ่อรู้สึกไงบ้าง
ไม่เจ็บ
รู้สึกว่า
โอเค
ก็ คือเรามันจะแบบว่า มีรูปทรงที่เราอยากได้แต่วันนี้สียังไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อใช่
แต่จริงก็น่าจะ custom ได้นะน่าสั่งได้
อ๋อ custom ได้ไม่ก็เรามาทำเอง
ไอ้ครับดิให้เขาทำสิ
ให้เขาทำดีกว่าให้ผู้เชี่ยวชาญทำ โอเค
ใช่ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูกันต่อนะคะว่ามีอะไรบ้าง
โอเค อุ๊ยแต่งานใหญ่จริงนะทุกคนเดินกันแบบว่าเดินเดินเดินยังไม่ทั่วเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเราเลือกอยู่แบบว่าที่หนึ่งอะเราก็จะอยู่ยาวเลยนะครับเพราะว่าเราจะดูของอุ๊ย
<chuckles> ใช่ค่ะ นี่ทุกคนเก้าอี้ดิ
ไฟนี้โคตรแจ๋วเลยทุกคน
<chuckles>
โอ้โฮแจ๋วอะ เฮ้ยเก้าอี้นี้หรูอะเดี๋ยวขอลองดูข้างๆหน่อย โอ้โฮหนังทำมาจากเนื้อจระเข้นะครับทุกคน
<chuckles>
ไอ้เนี่ยมันเป็นลายจระเข้เนี่ยเนื้อมันอะ
งูเปล่า
ไม่จระเข้ดิมันงูได้ไงไม่ใช่งู
อ๋อ แล้วทุกคนคะโฟกัสคือชอบไฟเขามากนะคะไฟเขาดูแบบเป็นธรรมชาติดี
เออ เฮ้ย ไม่เหมือนดอกไม้เลยเนาะ
ใช่นะเอ้ย
เหมือนดูการ์ตูนเรื่องอะไรมา
เล็งได้ไหมอะขอเล็งได้ไหมอันเนี้ย
อันนี้ปลูกไม่ได้อันนี้ ต้องใช้หลอดไฟ
เอ้ยขอโฟกัสขอเล็งได้ไหมทุกคนอันเนี้ยอยากได้อะโอเคก็
ต้องถามแม่ต้องถามแม่แล้วล่ะนี่ลองไปถามแม่ดิกัสลองไปถามแม่ไปๆ
แม่จ๋าแม่จ๋า แม่เห็นไฟนั้นปะอันนั้นน่ะ
อา
อยากได้ไหมเอาไว้ในห้องหนูอะ
อยากได้นะ
อยากได้ไฟนั้นได้ไหมคะ
เขามาดูโต๊ะกินข้าว
อ่ะเขาไปตัวกินข้าวนะเอาอะไรเนี่ยพี่บิม
โอเคงั้นก็ให้แม่ดูโต๊ะกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ เอาเยอะทุกคนตอนนี้ก็อยากถ่ายเล่นๆนะคะเพราะไม่มีอะไรทำค่ะทุกคนก็เดินมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปดูอีกฝั่งเอ้ยไปดูฝั่งนั้นอีกรอบนึงนะคะบอกว่าฝั่งเนี้ยแบบไม่มีอะไรถูกใจไงเฮ้ยแต่มันสวยนะทุกคนแต่นั่นนะคะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆพูดอะไรอ่ะก็ไม่รู้เรื่องกันนะ
แต่เอาจริงๆงานที่เนี่ยของเยอะมากทุกคนมาเดินทั้งวันมาตัดสินใจกันอะไรอย่างงี้กับครอบครัวสนุกดีนะทุกคน
ใช่ ทุกคนคะคือแบบเป็นอะไรที่เดินเพลินมากเลยนะแบบว่า
ใช่
ไปทางไหนนะคะก็เจอแต่แบบว่าเฟอร์นิเจอร์โซฟาสวยๆ
อ้าว ก็มันงานเฟอร์นิเจอร์อ๋อ
<chuckles> ไม่หมายถึงสวยๆ
สวยๆใช่ๆเอาจริงๆนะว่าอันที่เขาเอามาแนะนำเราเอามาขายเราเนี่ยเป็นแบบว่าสินค้าดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเขาเรียกว่าคุณภาพชั้นดีใช่
แบบมีคุณภาพพรีเมียม อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็
ใช่
เชื่อที่โฟกัสเดินมาใช่ไหมทุกคนโฟกัสคิดว่าแบบ ที่เขานำมาเนี่ยก็คือมันสวยนะทุกคนสวยมากสวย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 
ชอบอันนี้มากเลยอันนี้คือแบบ ชอบ โอ้ย
นี่ค่ะทุกคนเห็นตรงนั้นไหมคะเขาบอกว่าหมอนโรงแรม6ดาวนะคะก็แสดงว่าเตียงนอนเนี่ยเป็นเตียงนอน6ดาวระดับ6 ดาวเลยก็ได้ว่าได้
อ๋อถ้าเกิด เรานอนที่บ้านเนี่ย <chuckles> ถ้าเกิดเราแบบนอนเนี่ยมันอาจจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะกี่ดาวนะกัน
6ดาวนะคะ
อ๋อเหมือนโรงแรม6ดาวที่เราไปนอนเฮ้ยแต่ร้านเอ๊ยแต่อันนี้สวยมากเลยอะมันดูแบบว่า
ใช่ค่ะทุกคนมันแบบว่าแบบหรูหรูหราอะไรอย่างงี้นะคะ
สีขาวล้วน ใช่คือผมเป็นคนชอบสีขาวนะครับทุกคนแต่ผมสกปรก
คือโฟกัส ไม่ก็คือแบบว่าชอบสีขาวนะคะแต่ว่าพวกเราเนี่ยชอบทำเปื้อนง่ายอะไรอย่างงี้นะแต่สีขาวสวยทุกคน ก็สวยอะสวยอะไรเนี่ยสวยอย่างเดียวเลยนะคะทุกคนแค่โฟกัสชอบเตียงนอนแบบว่านุ่มๆอะทุกคน
ใช่ครับ โอ้โฮแล้วพ่อแม่ไปไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นู่นโอเค
แบบนอนปุ๊บแบบหลับเลยอะนุ่มมากนะคะ
อุ๊ย โซฟานี้สวยนะ
อันนี้ก็จะเป็นโซฟาแบบหนังนะคะทุกคน
<chuckles>
หนังแบบอุ้ย
อันนี้ อันนี้ต้องให้แบบพ่อกับแม่เป็นคนเลือกนะเพราะว่าบางทีเราเลือกเนี่ยอาจจะเป็นแบบเหมือนชอบชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดพ่อแม่เลือกเขาจะแบบคิดแบบว่าเออเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่นานๆมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ดูแลยากดูแลง่ายอะไรประมาณว้าอ้าวๆ
<gasps> อุ้ยนะ
เกือบฟั่มเสียแล้ว เออ ร้านนี้ก็สวยเหมือนกัน
<laughs>
โอ้โฮ
โอ้ my god ทุกคนคะ
แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
สวยมาก
หรูหรามากนะคะ อุ้ยชอบอ่ะทุกคน
อุ๊ยอันนี้เหมือนก้อนเมฆเลยเนาะโฟกัสเหมือนไหม
โอ้ใช่เหมือนมากนะคะ
ใช่ครับมันมีแบบเมฆๆก้อนเมฆมีดวงจันทร์
เฮ้ยอันนี้เหมือนนะทุกคนที่แบบว่ามันเป็นแบบกระบอกใส่แบบพวกแมงกะพรุนอะไรอย่างเงี้ย
เออแม่ก็หาเรื่อยๆแหละนะครับตอนนี้
แล้วก็นี่ค่ะทุกคนมีโต๊ะ
อุ๊ยโอ้โฮ อันนี้นะผู้ปกครองคนไหนนะครับคุณแม่คุณพ่อนะครับซื้อให้ลูกบอกเลยนะครับใช้ได้ยาวๆเลยนะ
อุ้ยนุ่มมาก
โอ้โฮ เฮ้ยหรูมากเลยอะทุกคนแบบนี่ให้แบบน้องๆนี่เขาทำงานกัน น้องๆเขาน่าจะทำงานได้ทั้งวัน
โอ้ นี่
ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะจะเป็นโซน
อุ๊ย เขาทำอะไรกันน่ะ
ของใช้นะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้นะคะแล้วก็ทุกคน <gasps> อันนี้ก็จะเป็นรูปนั่นเองนะคะแบบรูปแบบว่าไทยๆอะไรประมาณนี้นะคะติดฝาผนังให้มันดูดีขึ้นอะไรอย่างนี้
โอ้โฮอันนี้ ติดฝา อุ๊ยใครชอบลายไทยนี่บอกเลยนะ
แต่งบ้าน
ต้องลองมาเลือกดูนะครับว่าสวยมากเฮ้ยเมื่อกี้เขาทำอะไรด้วยอะ
ทุกคน
เฮ้ยเรา
มีตู้ปลาด้วยทุกคนดูทุกคน ตู้ปลา
โอ้อันนี้สำหรับคนที่ชอบปลานะอันนี้
ได้ทุกคน
อุ๊ยมันหรูมากเลยนะ
เฮ้ย
ผมเคยอยากเลี้ยงนะแต่ว่าผม
ทุกคน
เลี้ยงตัวเองไม่รอดเลย
โอเคค่ะทุกคนนี่
ยังไม่เลี้ยง
โฟกัสชอบนี้มากเลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะจะเป็นโซนแบบ วางพวกแบบกระโปรงกระเป๋าอะไรแบบนี้นะคะวางพวกโมเดลอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อุ๊ย
ถ้าติดทีวีตรงนี้สวยนะทุกคน
ทุกคนครับตอนนี้เราก็เลือกดูของกันเสร็จแล้วนะครับทุกคน
ใช่ค่ะแล้วคือตั้งแต่เดินมานะทุกคนก็มีเฟอร์นิเจอร์เนี่ยสวยมากๆเลย
ใช่ เยอะมากนะครับทุกคนโอเค
เดินเดินเพลินเลยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับงานนี้นะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครมาไม่ทันก็จะมีอีกงานหนึ่งในวันที่จะเกิดครั้งหน้านี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
งานอะไรนะพี่พิม
นี่ครับงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์ 2023 นะครับมีวันที่ 2 ถึง 10 กันยายน
ใช่ค่ะ ถึง 10กันยา
2566 นะครับผมเพื่อมาใครมางานนี้ไม่ทัน
ใช่ค่ะ
ก็ไปที่ Impact ฮอคือ9 ถึง 12 นะไปดูกันได้
ใช่ค่ะทุกคน
ใช่อย่าลืมไปนะครับคนที่กำลังเลือกหาเฟอร์นิเจอร์นะครับบอกเลยนะครับว่ามีให้เลือกแบบว่า
เยอะมาก
เยอะมาก
คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะทุกคนมา
ก็เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นเฟอร์นิเจอร์แบบสวยๆกันไปเยอะเลยอยากให้เราไปที่ไหนก็แนะนำกันได้นะครับชวนเราไปไหนก็ชวนเราได้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็
เพราะว่าช่วงนี้กำลังเป็นช่วงกำลังหาเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านอยู่นะครับทุกคนครับแล้วก็แน่นอนครับว่าสปอนเซอร์ก็ยังเหลืออยู่อีกเช่นกันนะครับทุกคนครับงั้นเราไปกันเลยดีกว่าไหมครับผม
<chuckles> ใช่ค่ะก็ <chuckles> ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้พูดเลยอะ
ก็
โอเคงั้นใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กดแชร์กดไลค์กด subscribe สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมมากันด้วยนะคะทุกคน Hello Family Gang.
Hello Family Gang.